สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ดูนะคะพลายโค้ก การปวดหัวของเขานะคะ เอาน้ำมาให้พังวาสนากินนะคะ พังวาสนานี้ไม่มีปฏิกิริยาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ หิวน้ำอย่างแรงนะคะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับผม
เป็นไงควานเมื่อกี้กระโดดใส่
ใจตกบ้างครับ ธรรมดาครับ
ตกใจไหมควาน
หาวิธีป้องกันแล้วครับหา ต้นไม้บังครับ ดูแล้วเขาต้องกระโดดเข้ามาใส่นะครับเพราะเขาตกมันหนักมากครับ เริ่มตกหนักเขาก็จะบ้าแล้วครับบ้าน้ำมันครับเขาเริ่ม จำตัวเองไม่ได้ครับ จำได้บ้างไม่ได้บ้างครับ แต่ไว้ใจไม่ได้แล้วครับช้างตกมันครับทุกเชือกแล้วครับ มีส่วนน้อยครับที่จะนิสัยดีหน่อยครับ ส่วนมากครับ เริ่มตกหนักแล้วครับหญ้าไม่ค่อยกินแล้วครับหญ้าเขาจะเริ่มไม่ค่อยกินครับ น้ำมันเขาจะขับออกมาจากตัวเยอะแล้วครับ ออกทั้งขมับออกทั้งลึงนะครับออกทั้งสองทางเลยครับออกเยอะ ทีนี้เขาจะไม่ค่อยหิวอาหารนะครับพอตกหนักๆเข้าเขาไม่ค่อยกินอาหารครับ แต่ว่าเขาขาดน้ำไม่ได้นะครับช้างตกมัน
วันหนึ่งให้กินครั้งเดียว
ครับช้างตกมันนี่น้ำเป็นหลักครับ
ให้กินเยอะกว่านี้ได้ไหม
ธรรมดาก็วันหนึ่งคือวันละครั้งก็พอครับถือว่าเขาอยู่ได้แล้วครับ
ดูขนาดคุยยังหูกลางใส่เลยนะคะเนี่ย
เราขาดน้ำไม่ได้ครับช้างตกมันครับ สิ่งสำคัญคือขาดน้ำไม่ได้เลยครับ ต้องให้เขากินประจำครับ ถึงเขาจะกระโดดใส่ทำใส่ยังไงก็ต้องให้เขากินครับต้องหาวิธีจนได้ครับ เลี้ยงเขาแล้วดูแลเขาแล้วก็ต้อง ยังไงล่ะครับ เราต้องอยู่ใช้ชีวิตกับเขาทุกวันครับธรรมดาแหละครับ โลกสวยไม่ได้ครับ
ระหว่างพลายโค้กกับพลายศิริมงคลอันนี้ระหว่างตกมันสองเชือกนี้อันไหนแรงกว่ากัน
มันแล้วแต่กรณีครับ
คนละอย่าง
สิริมงคลก็ไปอีกเคสหนึ่งครับกรณีหนึ่งโค้กนี่เขาจะวัยรุ่นครับ มันจะเผลอไม่ได้ครับตอนนั้นเร็วครับเร็วกว่านี้ครับ
อันเมื่อกี้ที่กระโดดใส่เมื่อกี้น่ากลัวกว่าพลายโค้กนะคะเมื่อกี้ ใช่ไหมพี่ควาน
ตั้งหลักครับคือเขา ขู่ครับเขาไม่มาสุดสู้ครับถ้าสุดสู้นี่จะหนักหน่อยครับ นี่คือเขากระโดดใส่แล้วไม่สุดสู้ครับ
ใจหลุดไปถึงตาตุ่มไหมนี่เมื่อกี้
มันก็มีนิดๆหน่อยๆแหละครับธรรมดาแหละครับชีวิตคนเรา
ขนาดถ่ายคลิปให้ FC และผู้ติดตามดูยัง ใจสั่นไม่หายเลย
ต้องระมัดระวังเอาครับเข้าเร็วออกเร็วต้องมีวิธีครับ คือเราจะ คิดวางแผนแล้วครับว่าจะทำยังไงเขามาทางไหนเรา จะไปทางไหนนะครับต้องคิดไว้ในหัวแล้วครับว่าจะทำยังไงครับคิดวางแผนอะไรครับ
ก่อนที่จะเอาน้ำมาให้ช้างนี้ช่วงเช้าโดนพลายศิริมงคลกัดงวงใส่แล้ว พอจะมาเอาน้ำมาให้ช้างนี้ควานออสต้องมีวิธีคิดแล้วว่าจะเข้าทางไหนนะคะ คิดไว้ก่อนล่วงหน้า
ต้องหาที่บังครับที่โล่งๆเหมือนทุกวันไม่ได้ครับ จะเริ่มตกหนักแล้วคือจำไม่ได้แล้วธรรมดาแล้วครับต้องเข้าใจ คือถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะไม่มีปัญหาครับ
ระหว่าง พลายศิริมงคลกับพลายยูนี่นี่อันไหน หนักกว่ากัน
แล้วแต่กรณีครับบอกไม่ถูกครับ
อายุห่างกันแค่ 48 กับ 51 พลายศิริมงคล 48 พลายยูนี่
อยู่นี่ก็ไปอีกอย่างหนึ่งครับ
51 ปี
ลายอยู่นี่ของเราไปอีกอย่างหนึ่งครับ
ดูนะคะ พูดเขายังกางหูใส่ให้เลยนะคะ
ตรงหนักแล้วก็จะอย่างว่าแหละครับมันออกเยอะครับถ้าเขาไม่ออกเขาจะ เอางาไปดันต้นไม้ครับเขาจะออกเขาจะไม่หงิดครับ
พี่ควาน เอาน้ำมันได้ไหมน้ำมันช้าง
ไม่เอาครับ ถือครับผม ครูบาอาจารย์บอกไว้ก็ถือครับไม่ให้เอาครับคนเลี้ยงครับ
ทำไมพี่ควาน
ถ้าคนอื่นเขาเอาได้ก็เอาเลยครับ
เป็นยังคือบ่ให้เอา
เขาบอกว่าเขาไม่ให้เอาครับใส่ช้างมันจะจำกลิ่นครับ จะดุครับ ช่วงตกมันไม่ตกมันเขาก็จะดุครับ
ไม่ดีเนาะไม่เอาดีกว่าเนาะ
เป็นบางเชือกนะครับ
เป็นบางเชือกนะคะเป็นบางเชือก
ไม่ใช่ทุกเชือกนะครับ บางเชือกนะครับบางครับบางเชือก
<laughs> แต่สำหรับควานโอ๊ตนี้ไม่เอานะคะไม่อยากได้
อยู่กับ วิถีชีวิตพอเพียงครับผม FC ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับที่มีให้ครับ ขอบคุณครับ ช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยครับช่วงนี้งานเยอะครับ
งานเยอะ น้องวันใหม่สวัสดีเป็นหรือยังควาน
เห็นแล้วครับเป็นแล้วเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆนะคะน้องวันใหม่
เดี๋ยวค่อยอัปเดตอาการให้ดูครับ
<laughs> วันนั้นก็มากินกล้วยของพังพลทิพย์หมดเลยนะคะน้องวันใหม่ สวัสดีตลอดเลยนะคะใจอ่อนไม่วะใจอ่อน ก็เลยต้องให้กล้วยน้องวันใหม่กิน <laughs> แบ่งกับพลทิพย์คนละครึ่งนะคะ ควานโอ๊ตไม่มีคาถาอาคมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
รับเลย พระเจ้าให้ธรรมดาจังหมด
อันนี้ พลายศิริมงคลเริ่มจะติดเป็นนิสัยแล้วนะคะเนี่ยได้กระโดดใส่ควานแล้ว ตอนที่ช่วงตกมันอยู่ต้นไม้อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะไม่กระโดดใส่ควานเลยนะคะ มาครั้งนี้น้ำมันออกเยอะนะคะเป็นบ้า จำควานไม่ได้นะคะ ตัวใหญ่อีกต่างหากนะคะพุ่งชนอย่างแรง สาวสวยของเรานะคะ กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะพังวาสนา
หมดก็ต้องเอาให้พายคุกอีกครับ
ต่อไปก็ จะต้องไปเติมน้ำให้พลายโค้กอีกนะคะน้ำหมดพอดี
น้ำจะหมดถังแล้ว
พลายโค้กตอนนี้ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะคะพลายโค้ก ดูนะคะพี่ควานรักช้างขนาดไหนกินอิ่ม ต้องสาดน้ำให้ด้วย พังวาสนาก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนพลายโค้กไปก่อนนะคะ พลายโค้กหายเมื่อไหร่ค่อยเจอกันนะคะ ถึงช้างจะ นิสัยยังไงพี่ควานก็ รักเหมือนเดิมนะคะสงสารเขานะคะเขาไม่รู้เรื่องอะไร หญ้าก็ไม่กินแล้วนะคะพลายศิริมงคล ตกมันช่วงนี้แรงมากนะคะ ขนาดได้ยินเสียงรถควานออสขับมายังกางหูใส่แล้วนะคะ กางหูไว้รอแล้ว ช่วงตกมันหนักๆก็ไม่ได้เก็บทำความสะอาดให้เขานะคะเพราะว่า ขนาดเอาน้ำให้เขากินเขายังกระโดดใส่เลยนะคะถ้าเราไปเก็บกวาดพื้นที่เขานี้คงไม่ไหวนะคะ ต้องรอ ดูนะคะเสียงรถ ถ้าเอารถอีกคันหนึ่งมานะคะคันเขียวนั้น เขาจะจำเสียงรถไม่ได้นะคะเขาจะกระโดดใส่อย่างเดียวเลยนะคะ ออกมาเยอะๆจะได้หายปวดหัวเร็วๆนะคะพลายศิริมงคลนะคะ วันนี้มาอัปเดตพลายศิริมงคลนะคะวันนี้ ค่ะมาอยู่กับพังน้องมิ้นนะคะ ตอนนี้งานไม่เข้าน้องมิ้นแล้วตอนนี้ช่วงนี้หมดงานแล้วเนาะน้องมิ้น ได้อยู่สวยๆทำหน้าสวยๆกับ น้องธัญพร น้องมิ้นคันใบหูไปหาพายโค้กไหมน้องมิ้น ไปหาไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้พลายโค้กเขาอยากอยู่ในโลกส่วนตัวอยู่คนเดียว เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ควานก็จะพาพังพลทิพย์มาหานะ น้องมิ้นสาวสวยนะคะ ตัวประกันชั้นดีนะคะเนี่ย ธรรมดานะคะ คนสวยย่อมเป็นตัวประกัน ตอนนั้นก็พลายโค้กเอาไว้เป็นตัวประกันนะคะ ถัดจาก โอ้โห ถัดจากพลายโค้กก็จะเป็นพลายพงพัฒน์นะคะ น้องมิ้นของเรานะคะ สวยมากนะคะ ช้างเชือกนี้หัวเชิดนะคะ เราก็ต้องรอลุ้นนะคะ ว่าน้องมิ้นจะ ตั้งท้องหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไปอยู่กับพลายโค้กตั้งหลายวันนะคะ ประมาณ 6-7 เดือนนะคะ ถึงจะรู้ผล ตอนนี้พังพลทิพย์ก็ ตั้งท้องลูกของพลายโค้กอยู่นะคะ พลายโค้กนี้มีลูกแค่เชือกเดียวนะคะ เป็นพลาย10 ทิศนะคะ น้องมิ้นหน้าสวยมากเลยนะคะ น้องมิ้นก็มาอยู่กับครอบครัวช้างนะคะ เยอะมาก พลายพงพัฒน์ พลาย บุญชูนะคะ ที่เห็นแต่งา พี่ควานว่าวันนี้จะพา พังพลทิพย์มาหาน้องมิ้นก็ สายแล้วนะคะ เลยไม่พามา <laughs> ดูธัญพรโยน โอ้ยโยนเตะ โยนแม่นมากเลยนะคะเนี่ยน้องธัญพร ธัญพรนี้เป็นลูกของพลายศิริมงคลนะคะ ซึ่งตั้งแต่ซื้อพลายศิริมงคลมานี้ก็มีลูกแค่เชือกเดียวนะคะ คือน้องธัญพรนะคะ แต่หน้าตาไม่ไปทางพ่อนะคะ มาทางแม่ ลูกน้องป๊อปนะคะเนี่ย ลูกสาวของพลายศิริมงคล น้องมิ้น ค่ะวันนี้เอาคลิปของพลายศิริมงคลแล้วก็ พังวาสนาน้องมิ้น น้องธัญพรมาฝาก FC ทุกๆคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ น้องมิ้นตาเหลือก